ว้าวมากครับ
เดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อน
มาครับซิมซิมมา หวานบอกใส่
หอบใจ ไปขอเจ้า สิจบห้องนี้หรือไปต่อเรื่องของเฮาก็สุดแต่เจ้า สิเมตตา น้องแก้วตา สัญญา เขาคอยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจ ลอย สะอื้น อกตรง อยากได้ไปหา เงินตราทั่ว
โจร
เสาหลักใช่ไหม
<laughs>
หนูย่านหยันไฟสีขาวอยู่เอาเนอะ หนาว
ครับเดี๋ยวชิมกับแกมก่อนอันนี้เมนูยังครับนี่ เจ้าของร้าน
อันนี้ไส้ตันไส้ตันทอดครับ
ไส้ตันทอดนะครับผมชิมฝีมือแบบ Frozen สิแซ่บขนาดไหนจิ้มอะไรครับ อาจจะเป็นแบบซอสพริกเข้มข้นอยู่มั้งครับนี่ อืมคือกินไส้ตันทอดกรอบให้เลยครับ แซ่บมากเลยผมไม่กินข้าวเลยมั้ย โอ้โหให้ดีมาก ฝีมือเลยของร้านครับผม
นุ่มกลมกล่อมแซ่บครับ
สุดยอดเนาะครับเนาะ ว้าวมากเลย ไอ้เด้ง บอสจะกินเอง <laughs> แซ่บมากเลย
ลาดเลยก็ได้ โอ๊ยทำไมอายคอยนิ่งจัง เป็นอย่างนี้ หาผู้สาวบ่เดี๋ยวเธอเอิญให้
เดี๋ยวกินที่บ้านเขาดีกว่าครับ
ครับผม
บ้านเขา ปลาทอดยักษ์ขันเทพ โอ้เจ้าทินหมดแล้วนี่
หวดหวดหวด
คนรอเห็นอย่างกะรอ
ไปนะฮะ
ตัว
สองผลงานเพลงนะครับ
ยังบอกโอ้เดา
ควาย
แซ่บมาก
หลักมากนะครับ
อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับสุดยอดมากเลยเมนูนี้
เพลงก็พนักงานสาวเสิร์ฟเราเหมาเลยนะครับสามเพลง
กระพงไหมนุ่ม
ครับอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ สุดพิเศษจาก
เนื้อที่หวานที่สุดของป่าเลย ขอเบิ่งขอเบิ่งยำครับ ยำหอยเชอรี่ครับ
ยำหมดทุกอย่างเลยจ้ะแล้วแต่ลูกค้า
โอ้โคบิลีครับผมมีหมดเลย ต้องใส่ถุงแหละ
เอาถือกินเลยบ่
มาเราจะกินสดๆที่หน้าเวทีกันเลย
แซ่บ
กินกับคิงพี่นี่กับพริกสด
จวดครับจวด
แซ่บมาก นะครับกับพริก
ขายได้บ่น้อนกเขาเก่าๆ ขอเสียงผู้สาวกาฬสินธุ์นะเลย
นกเขาให้แม่นะคันบ่น้อ
ขันดีแฮะ เสือบอละเสือนกเขาบออยคนบ่ดอ มาขายนกเขา มันขันบ่อยู่บ่เศร้า มันขันบ่อยู่บ่เศร้าอยากให้น้องสาวซื้อซอยอาย แน่อายเป็นผู้บ่าวต่างแดนจังบ่มีแฟนสาวบ่เลี้ยวแล มาได้ แล เป็นใจอายเนี่ย สาว ลาเอ้ยน้องสาวคนไข้ลาเอ้ยน้องสาวคนไข้สื่อตกเขาใส่อายแน่เขาคอแดงมันเด็กเด็กแน่ซื้อไว้แน่ซื้อไว้อีกแน่ซื้อไว้แน่ซื้อไว้คิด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 แน่ อยากได้เงินเขา
ไปละไปไอ้ทั้งปีใส่บ้านน้องคนนี้เป็นยังบ่มีจอ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลเล่นเขาไปกอทอ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอ
โอรายาเส เสียงบังไฟขึ้นฟ้าคนบอกให้ว่าคนเทคนเท บังไฟไม่ขึ้นฟ้าเอาบุญลงมาลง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  ลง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 บังไฟขึ้นสูงอารมณ์เฮฮาเสียงบังไฟขึ้นฟ้าคนบอกให้ว่าคนเทลง เอายกมา เทลงมาลงมาลงมา น้ำปีกับปีกับปีไอ้น้ำปีกับปีกับปีเปียกฝนฝนฟ้า ตามรายา
และอดมาโดนทนเอาไว้ บอกหัวใจพี่ ตั้งหลายที ตกลงว่าใจเป็นเมีย หลังได้เสียกับอายบ่มีมือ สิเปลี่ยนใจ เปลี่ยวกับเปลี่ยวค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากลูกสาวที่มาจากอุบลนะคะ แม่ที่นี่คือแม่หางแม่หาง ขอบคุณพี่บูมจ ศิลปินภูไทยด้วยนะคะ ปลื้มจังเลยที่เรานั้นเอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่
คือ ทุกวันคืนไม่มีวันจะเหือดหายเมียเธอรักของพี่บอกกับกายสุดเสียได้แม่ช่อฉบับไป ใจเอ้ยใจของเจ้าช่างแปรเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนที่ไปซาอุดิอาระเบลอ บอกใจเสมอว่าเธอคือคนสำคัญมาแอบแซบด้วยกันเมื่อสวรรค์เปิดทางให้ เมนูโปรด
ปิ้งไก่ก็บ่ให้กินฉันกับปฏิบัติตาม แต่ให้ปวดเข่าปวดเข่า
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวบอก
เอ๊ะฉันเช็คไปเช็คมาบ่ได้แท้ ฉันถือพญาคุดเพิ่งบ่ได้
กินด้วยกัน
พญาคุดที่ปีกฉันเลยปวดขาโอ้ยพระจะกลับเรื่องมนุษย์ต่อหินสี โอ้ย
หมอว่าบ่ให้กินบ่ได้
เรื่องพี่บังไม่ตกบอกเจ้าเหลือเกิน
อันนอนนอนมึงอย่าห่วงกูข้างไร
มักนวดครับมักนวดโอ้
นี่ขนาดกู
สุดยอดเลยครับ
แม่นไผที่ย่อมไปยังกับฉัน แต่เราเองเป็นตายละดีจะได้กับย่อมเป็นเมียท่านหรอ ถ้าใจเราตรงเป็นเมียท่าน แล้วยอมตายดีกว่า
เอสีบ่อยาก
โอ้ กากี ยอมสะถอทีเดียวหนึ่งมันหยาบเลยอ้าว แม่มึงเอ้ย
ทำมือทำมือ
ปาติโทกากี เจ้ากล้าตบเราขนาดนี้เลยดิฮะ
ยิ่งกว่ากาซะอีก
ปาติโท เรามาไกลถึงเพียงนี้เสียให้เรากลับมือเปล่ากับคงบ่ได้ มหานาทีสีท่านโดนควงใหญ่ปานใดเขายังขับมาเลยแล้วไม่ยังผู้หญิงคนเดียวเขาเสียวกลับกันบ่ได้วะเฮ้ย
แก้วเรา
ได้
แม่นะแก้ว
กล้าร้องดีกับนางกูเวน
เราได้
เพียง
มาถึงตะวัน เลยตาแค่ยังนั่งภาษาคำคนเว่า ความคือเขา ต่างๆนานาเรื่องเขาสองคนแล้วแต่พายสิว่า กะบ่ ถึง กะบ่ ถึง โอ้ ลมพัดต้องไปต้องดำยาวคือดอยฟ้าลูกอยู่ทางไกลหนาวจิตใจแล้วมันจังบ่อยู่กินหอดสู่ด้านให้ใส่หมอแสงอาวัดคิดถึงข้าวกี่ข้าว ให้บ่นัวหัวหัวชวนให้น้องใจซอยสิบบาทคิดถึงวันที่เขาเคยได้เหมือนกันใจที่ได้ไหมกันมันประสาน จังบ่อยู่ นอนหนาวอยู่อ่างบาง อยู่ผู้เดียว อยู่ ผู้เดียว ขอบคุณที่แม่สีชมพูเด้อ เดินขายใส่โลกพักเป่ามันบอกตื่นแล้วก็ตายเนาเย็นเดี๋ยวเห็นแล้วต้นสารต้นใหญ่มาเป็นไฟกำลังกินเดือเดียวบอกเรื่องไปนะก็แห้งน้ำเล่นเป็นกันไปสองไปน้องไว้ได้ก็ม้อยกับน้อยจังไว้วัดตาวาสนาตามห้องยังมีพอมีในดวงใจจังว่า ทักกันมาว่าที่ได้ไปแล้วว่า ฟังละว่าทอนั้นละต่อเด้อแม่ เสียงลำแพนตาลงเพียงนี้ สุขีมาลาพันปีอย่าได้ลา สุขีตา ลา พี่น้องโอ้ยลูกป้า ผู้ ทุก
เจ้าสาวงานนี้โอบอกว่ามีผู้บ่าวบาดเจ็บ เบิดแห่งตาคือนอนกะบาดเขาดีก่อนเก่าน้ำตาเฮามาเลยขอแถมอย่ามาแอบมาฟังน้องจะยังจะอยู่บ่มีไฟเจ้าจะไปหัวไผนอนเจ็บตางตายก็ย้อนคือบ่คอนที่เบิดหลายคนรอเบิดบักที่บ่น้องน้ำบ่โล
สาวกาฬสินธุ์ ไปยายไป วันละผู้ชายอาหาร
นี่ไทยแลนด์
เออแล้วใครรูปละเอียด
ไทยแลนด์นะคะ
บ้านนะครับหนึ่งบ้านหนึ่ง
ฝันดี
โอ้สุดยอดครับผม
โอ้ยอีบิวว่าเขาจะได้กล่องจะอีตอค่ะ